พักผ่อนหยุดยาวกันมา3วัน
The blue corner, he is 36 years of age, stands 183 centimeters tall, with a record of 29 fights,
เต็มๆเลยครับ ก็พรุ่งนี้ไปทำงานด้วยจิตใจเบิกบาน แจ่มใสครับแต่ ว่าก่อนจะไปทำงานครับคืนนี้อุ่นเครื่องกันด้วยเด็ดมวยเดือดในรูปแบบของใส่เต็มพิกัดกัน
20 wins, representing the USA.
ก่อน
Please give it up for Ryan Sternberg.
คู่นี้ชกกันพิกัด67กิโลกรัมครับ นักมวยจากสหรัฐอเมริกาไรอัน สเติร์นเบิร์ก วัย36ปีครับสูง183เซนติเมตร ฟิตซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมย่านพระราม3ครับ
และคู่ชกของเขามุมแดงจากชลบุรีประเทศไทยครับ อายุ 16 ปีสูง 177 เซนติเมตรนักมวยคนนี้ชกไปแล้ว 30 ไฟต์ชนะ 22 ขอเสียงปรบมือต้อนรับเวสสุวรรณ ภ.เจริญแพทย์ from Thailand
เจอกับเด็กหนุ่มวัย 16 ปีครับแม่ห่างกัน 20 ปีแล้วครับคู่นี้ จากชลบุรีครับเวสสุวรรณ ภ.เจริญแพทย์
และกรรมการบนเวทีครับ คุณธนาชัยจำนง
ธนาชัยจำนงครับทำหน้าที่ 16 กับ 36 แม่ หักลบกบนี่ใน 20 ปีนะครับ ดูครับกระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์จะช่วยได้หรือเปล่าครับ ส่วนสูงก็ต่างกันพอสมควรครับ177 กับ 183 วัดกันที่น้ำหนักตัวนะครับ 67 กิโลกรัม
วันนี้ดูว่าจะกลัวคุณน้าหรือเปล่าครับเวสสุวรรณ อายุอานามห่างกัน20ปีเลย เป็นที่คุณเชื้อชายบอกเลยครับวัดกันที่น้ำหนักวัดกันที่ความแข็งแกร่งครับ อายุนี่บางทีมันอาจจะเป็นแค่ตัวเลข เชื่อว่า36ปีถ้าไม่แกร่งจริงนี่คงไม่ขึ้นมาต่อยเลยครับ
ดูอายุคน 36 ครับเนื้อตัวไม่มีไขมันส่วนเกินนะครับ นี่คือผลพวงของการออกกำลังกายในรูปแบบกีฬามวยไทยครับ <laughs> ฟิตซ้อมอยู่กับ PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ เสียงโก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 ้นั่นไม่ใช่ใครครับซอแอร์แล้วครับ แม่ย่านางของ PK ครับ
แต่ก็อย่าทะเลอะทะล่าเข้าไปนะครับเวสสุวรรณครับต้องระวังด้วย บางทีห้าวเกินนี่ก็อาจจะพลาดได้ครับ เข้าไปเสียบครับสวย เข้าไปโอ้วางขวาดีครับแต่ว่าเจอแข้งขวาของไรอัน สเติร์นเบิร์กมา
โอ้ยมีศอกงัดครับแม่มาทุกลูกนะครับ ไลอัน ครับเวสสุวรรณก็สู้ดีเหลือเกินครับ
โอ้ยปักศอกเข้าไปครับ
เอา เด็กเมืองชนชลบุรีชนดะ ชนทุกท่าเหมือนกันครับ แม่กรรมการเหลือบมองมีอะไรเปลี่ยนสีหรือเปล่าครับบริเวณใบหน้า เอาครับเวสสุวรรณเดินแลกสับไปเรื่อยครับ
แข่งก็ออกคนละที
นี่ครับมันสนุกมันมีเสน่ห์แบบนี้แหละครับเด็ดมวยเดือดครับ ทางช่อง8จันทร์ถึงศุกร์เรามีนัดกันนะครับ 23:15 น.ดูครับ ไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเยอะครับดูตามอาวุธกันแล้วกันครับ เป็นศาสตร์เป็นศิลป์อุดมสมบูรณ์ไปด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ นี่ครับเกมการต่อสู้ล้วนๆครับ ไม่มีการพนันครับไม่ส่งเสริมด้วยครับเอา
หมัดขวาเขายังต่อยไม่โดนนะครับเวสสุวรรณ
งัดศอกแล้ว แม่เจอศอกเข้าไปนี่คิดเยอะเหมือนกันครับทางด้านของไรอัน สเติร์นเบิร์ก แม่จะฟันครับเวสสุวรรณ
แต่เชื่อว่าการซ้อมที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนี่โอ้โหร่างกายนี่ปึกแน่นอนครับไรอัน สเติร์นเบิร์ก โอ้โหแข้งขวาอัดเข้าไปครับเต็มๆ เริ่มจะหายใจแรงแล้วครับไรอัน เจอศอกขวา ผ่านยกแรกครับ ปลายๆเริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับเวสสุวรรณพอเจริญแพทย์
หน้าตายังละอ่อนมากๆครับเวสสุวรรณครับแค่16
ที่ต่อยลำตัวนะครับ พยายามฟันล่าง ต้องคว้าเชือกไว้เลยครับ
โอ้โหนี่ขนาดตั้งการครับโดนศอกงัด ขวาคืนติดกาติดบังครับปักศอกยังไม่เข้า วางแข้งดอกนี้โอ้โหเต็มพุงกะทิเลยครับ แม่มุมกล้องก็เสยรับจังหวะแข้งพอดีครับ ชมแล้วได้อรรถรสครับอ่ะไปบนเวทีครับแม่ซอแอน สุดเสียงจริงๆครับ
โกโก้อย่างเดียวนะครับซอแอนครับแต่ว่าตอนนี้คนที่โกก็คือเวสสุวรรณครับเดินชนแล้ว หมัดขวาครับ โอ้โหเริ่มเดินลุยแบบไม่เกรงกลัวไม่เกรงใจคุณน้าแล้วครับเวสสุวรรณ แข้งขวานี่ออกได้หนักหน่วงรุนแรงเหลือเกิน
วัยต้องการประทะอยู่แล้วครับ16-17 เมามันกับชีวิตครับสนุกสนานครับ แต่ข้อสำคัญอย่าประมาทครับบนเวทีแม่ไรอันก็โต้ทุกดอกเหมือนกันครับ
แทงเข่าซ้ายสวย หุ่นอย่างนี้น่าจะวงในนะครับไรอันสเติร์นเบิร์กครับ แต่ว่ายังตีไม่ได้ ต้องปรับต้องจูนเลยครับ โอ้ดูเหมือนว่าเครื่องจะติดเลยครับเวสสุวรรณพอเจริญแพทย์
ซ้ายตัดสีข้างขวาจิ้มชายโครงครับ เล่นเป้าใหญ่ก่อนครับตัด ฐานกำลังไปก่อนครับ ต่อยยังไงก็ไม่พลาดครับหน้าอกชายโครงนี่
ไต่เชือกครับลูกนี้ งัดศอกซ้ายอีกแล้ว ปล้ำมาวงในตี โอ้โหดูครับดูการบิด ดูเหมือนว่าแม่ไรอันสเติร์นเบิร์ก วงในยังทำอะไรเวสสุวรรณไม่ได้ครับ
โอ้ต่อยสีข้างต่อยลำตัวได้ผลเหมือนกันนะครับเวสสุวรรณ ซ้ายตัดขวาตัดครับมี
โอ้โห
ล่างโอ้ยแทงซ้าย
แม่จำแจ๋วครับ ต้องมาแบบต่อเนื่องครับ อาวุธของเวสสุวรรณ ขยับเข้าไป พยายามจ้องจะฟันศอกยังไม่มีจังหวะครับได้หมัดขวามาอ้าวโดนขวาคืนครับกระเด็นออกไป แม่แต่ว่าลูกติดตามยังไม่มีครับไรอัน เข้าไปนี่ก็เจอแข้งขวา แทงซ้ายครับ วงในแล้วดูแล้วก็ยังค่อนข้างคู่ขี้สูสีครับ
ต้องขยี้ต้อง สมทบเข้าไปเยอะๆครับ อาวุธมวยไทยเหมือนกันการสะสมบุญเหมือนกันนะครับอ้าวครับ มีบุญใหญ่ก็ได้นับครับ3 ยกนี่1 นับ1 แต้มนะครับ ครับเติมเข้าไปเติมเข้าไปครับ เติมให้แม่นวางให้เข้าจุดครับเอางัดศอก ป้ายเสียบมาไรอันก็ดื้อดีเหลือเกินครับ
โอ้เจอศอกครับแม่ลูกนี้ครับต้องพังงาออกมาเลยครับเวสสุวรรณ โอ้โห
สู้ดีเหลือเกินครับทางด้านของไรอัน
แม่จังหวะคลุกวงในนี่ลูกทีเด็ดคือศอกเลยครับ เวสสุวรรณนี่จะไปตั้งหน้าตั้งตา แทงจะไปตั้งหน้าตั้งตาตีอย่างเดียวไม่ได้นะครับ โอ้ช่วงปลายยกโดนศอกเข้าไปนี่ถึงกับพังงะออกมาเลยครับ ดูภาพช้ากันเลยครับ
ดูครับว่าโดนยังไงครับ ตัดซ้ายจิ้มขวาขึ้นบนครับ แม่ไปตั้งศอกซ้ายใส่ก่อนครับเวสสุวรรณ จะเสียบซ้ายเจออีกชุดหนึ่งครับ ลงทุนงัดเข้าไปครับ หักศอกครับเข้ากกหูครับ
ยกสุดท้ายครับ อ้าวโกอีกแล้วครับไปสอแอนบอกให้โกแต่ว่าเวสสุวรรณนี่เดินหน้าเตะเลยครับ ปล้ำวงในตีโอ้โหตั้งหน้าตั้งตามาดวลวงในกันโดยเฉพาะครับคู่นี้ เดินลุยเข้าไปครับหมัด 1-2 มาแล้วครับเวสสุวรรณ
ซ้ายตบขวาจิ้มครับโอ้ยหักศอกขวา เอาแล้วครับสนุกแล้วครับยกนี้ แม่ดูแล้วคู่ขี้สูสีครับ ถ้าตามสายตาต้องยกนี้นะครับใครชัดกว่ากัน
แม่ก็ลงทุนสุดแรงนะครับเวสสุวรรณ พยายามจะคว้าชัยชนะ แม่อาวุธจุกจิกทั้งคู่ครับ สับล่างสับคืนขวาคอมาพยายามจะฟันศอก
แม่สุดมันเลยครับคู่นี้เอาครับต่างคนต่างงัดต่างคนต่างสะบัด วางแข้งขวาเข้าไปครับเวสสุวรรณตั้งศอกซ้าย ไม่หนีแล้วไม่หนีแล้วครับเด็ก16จากชลบุรีอ้าว
โอ้ ย
เป็นเมืองมวยเมืองกีฬาอยู่แล้วครับอ้าวครับแรกโอ้โห
แม่ ร่วงสิครับแบบนี้โอ้โห
ตัดซ้ายจิ้มขวาครับไหวไม่ไหว นี่ครับจังหวะจะแทงซ้ายตัดสวนเลยนะครับ
แม่รอมานานครับจังหวะนี้ครับ
โอ้ โหช็อตเลยครับโดนช็อตเดียวโอ้ยโดนแข้งอีก พยายามฮึกก่อนมา แม่ใจดีเหลือเกินครับไบรอันก็สู้นะครับไม่ใช่ไม่สู้โดโอ้โดอ้าว นารายณ์ขว้างจักรหมุนตัวอ้าวโดนแข้งอ้าวประสานล้มอีก
แม่เริ่มจะล้มลุกคลุกคลานแล้วครับลุกช้านะครับไรอันเซิร์นเบิร์ก แม่แต่ว่าเวสสุวรรณแกก็ใจเย็นจริงๆครับรอให้ไรอันเดินเข้ามา ไม่บุ่มบามไม่ผลีผลามครับ โอ้โหไต่สูง แม่ชักกล้าๆกลัวเลยครับไรอัน หลังจากโดนทีเด็ดเข้าไป
แม่ถ้าไม่ได้นับนี่ยังไม่รู้ว่าหมู่หรือจ่าเลยนะครับ แม่ใส่กันมันครับคู่นี้ต้องชมหัวใจของไรอันครับ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆจริงๆครับ36แล้วแต่ว่าแม่36ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับ ก็มาสู้นะครับ นี่ไม่หลงไหลไม่ชื่นชอบจริงๆนี่แม่ไปยากนะครับมวยไทย ไหนจะสู้กับตัวตนไหนจะสู้กับน้ำหนักตัว ไหนจะต่อสู้กับคู่ต่อกรนี่ครับ
พยายามเดินเข้าหาครับไรอัน โอ้โหเข้าไปก็เจอแข้งขวาอีกแล้ว หมดยกสุดท้ายครับ แม่มาพลาดโดนนับซะได้ครับ ชมภาพช้ากันเลยครับ พยายามเหน็บวงในกัน ไม่โดนนะครับแต่ว่าทนได้นะครับเวสสุวรรณ ลูกนี้ศอก ตัดลำตัวครับไม่ไหวครับหายใจไม่ทันครับลูกนี้
โอ้โหนั่นครับซ้ายยุ้งข้าวซ้ายสีข้างนะครับ ตัดโบ๊ะเข้าไปครับแล้วจิ้มขั้วหัวใจอีกทีครับ แต่ว่าฮึดมาก็สวนคืนนะครับ
นี่ครับเข้ามาเจอแข้งขวาของเวสสุวรรณ
We have a winner here, ladies and gentlemen. Please put your hands together for our winner from the red corner.
และเป็นเวสสุวรรณพอเจริญแพทย์ครับ ได้หนึ่งนับก่อนเอาชนะคะแนนไรอันสเติร์นเบิร์กไปได้